อ่ะนอนยังไงอ่ะ
นอนนั่งนี่
อ่ะห่มผ้าอ่ะห่มห่ม
แม่คงไม่นอน
อ่ะอ่ะห่มห่มอ่ะห่มผ้านะ มันหนาวห่มผ้า อืม มันหนาวไหม
แม่มานอนด้วย
ไม่นอนแล้ว
อ่าไม่ต้องเก็บทิชชู่
อ่ะโอเค หนูนอนลงไปก่อนหลับก่อนแม่เก็บทิชชู่ก่อน หลับยัง
แม่เก็บทิชชู่ตรงไหน
ตรงนี้แหละ หลับยัง
เดี๋ยวแม่มานอนด้วย
กลด้วย
แม่มานอน
แม่นอนตรงนี้
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่นอนตรงนี้แหละ
แม่แม่แม่
ฮะ
นี่หมอนแม่นี่หมอนแม่
อ่าขอบคุณค่ะ
เอาหมอนไปพร้อมเลย
ขอบขอบคุณครับ อ่าแล้วหนูนอนตรงไหน
หนูนอนตรงนี้
อ่านอนตรงนี้มานี่เธอเธอเออนอนเธอมาเธอมาเธอมาหาแม่ เออ นอนด้วยกันกับแม่
อ่าแม่คงไม่นอน
อ่ะผมให้แม่หลับด้วยนะ
แม่ไม่อยากตรงนู้นไม่อยากตรงนู้น
เตียงมันมีแค่เนี้ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อยาก
อ่ะอ่ะหลับอ่ะนอนหมอนหมอนหมอนอ่ะ ขึ้นมาหมอนดิ ขึ้นมาหมอนดิ อ่ะ โอเคยัง
โอเค
ไหนหลับยังไง
จับตรงนี้
หลับไง
อืมแม่
ฮะ
แม่นอนตรงนี้
อ่ะอ่ะแม่นอนนะแม่นอน อ่ะ หนูนอนลง หนูนอนลงแม่นอนมั่ง
แม่
อืม
มีตัวตูนกแจ๊กเลยเนี่ย
ก็มันคือห้องใครเนี่ย
อืมเปียกแม่ผมผ้าจะไหม
โอ้ย
อืมผมผ้า
ไม่ไม่ไม่ต้องห่มก็ได้แม่ไม่หนาว หนูหนาวไหม
เหรอ
เออหนูหนาวหนูห่มไปแม่ไม่หนาว
แม่เหรอไหน
แม่ไม่หนาว แม่ไม่หนาวแม่ไม่ต้องห่ม
เหลือง
เธอเธอเธอทำไมแอร์ทำไมแอร์ไม่เปิด
เปิดอยู่
อ้าวเธอเธอเธอทำไมมันไม่พัดพัด
ของของอาเบียเขาไม่มีที่พัดพัดอะลูก แอร์ที่บ้านเรามันเป็นพัดพัดอย่างนี้ใช่ไหมหลับยัง
นะคะ
จะหลับหลับ
แม่ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
หลับไวจังอ่ะ
ตื่นแล้ว